ลูกสะพ้ายลูกเมียของลูกก็เหมือนเมียของพ่อเถอะลูก
อ้าว
สองสองนางเป็นธิดาพญายักษ์สองนางเป็นธิดาพญายักษ์ทรงศักดิ์จงได้ปราณี
เอาละลูก ปิ่นทองที่เจ้าไปมาเนี่ยแล้วเจ้าก็ได้เมียสองคนมา
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่ พระเจ้าค่ะ
เป็นธิดาเจ้าเมืองยักษ์
พระเจ้าค่ะ
แต่นางทั้งสองไม่กินมนุษย์แน่นะลูก
ไม่พระเจ้าค่ะ
ไม่นะ ดูสิพ่อเจ้าอ่ะ กลัวจนไม่
พ่อเนี่ยกลัวหัวหดหมดลูกเอ้ย
ใช่ กลัวจนไม่มีสกุลรุ่นชาตินะพ่อเจ้าน่ะ
ไม่ใช่วันดีคืนดีเกี้ยวงอกแล้วพอตายหายนะพระองค์ไม่ต้องกลัว
เออแม่อยากจะรู้นะ
เออ
ในระหว่างที่เจ้าไปน่ะ แกเจอแม่แก้วหน้าม้ามั่งไหมแล้วลูกเขา
พระเจ้าค่ะ โถเสด็จแม่
เจ้าไม่อยู่อ่ะ
อุ้ยพนม
ทำไมเพคะ
อยู่ดีๆกับเราทั้งคนพ่อแม่อยู่จะพูดถึงแก้วหน้าม้าพาชีทำไม
เอา ยังไงเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกสะใภ้
ไอ้ราคาเครื่องพระไทยข้าซะยิ่งอะนะอีได้นายกำนัน
เออสิเจ้าค่ะ
คนอื่นได้ไหมพระเจ้าค่ะ
อยู่ดีๆก็เหสีพูดถึงแก้วหน้าม้าอีห่านี่มันมีหูทิพย์ถ้าพูดขึ้นมาเรื่องมาทำไง
เสด็จ เสด็จพี่
เออ
เป็นกษัตริย์น่ะทรงอยู่ในพระธรรมรถพระธรรมบ้างเพคะใจเย็น
มาถึงแล้วเจ้าค่ะเมืองมิถิลา แก้วเนี่ยหายไปนานสวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแก้วเองค่ะ
เมียกูเนี่ยถือเป็นอุบาสิกา บวชกับหลวงตามหาบัว
แก้วค่ะแม่แก้วมณ
ๆนั่งีข้างนี้ เผลอไม่ได้ต้องไปนั่งข้างพระเจ้า
เออเฮ
พระม้งคลราช
ยจะกล่าวถึงแก้วมณีที่กาบานเข้าสู่สถานนครา
เอาเมียน้อยกูไปซะแล้ว นี่กูคั่วตั้งแต่ลงลิเกแล้ว
เฮ้ยเอ เงียบผิดปกติ แก้วจะต้องร้องหาก่อนนะเจ้าคะ ได้ยินมาว่าพระปิ่นทองเนี่ยกลับมาแล้ว ไม่แน่ใจต้องเรียกก่อน แม่เอ้ย แม่อุ้ยดูสิ สงสัยจะไม่มีคนอยู่
เฮ้ยเสียงหมาที่ไหนวะมันเห่าไปตองแห้งอยู่แถวหน้า หน้าพระศาสตราชวังกูเนี่ยไว้อีกำนันสาวสีสาวชายมึงไปดูทีสิวะไปอีหูหมาที่ไหนมันมาเห่าหอนอยู่ข้างหน้า
เจ้าขา
มีใครอยู่บ้างไหม
ปราสาทกู
เดี๋ยวหม่อมฉันไปดูเองเจ้าค่ะ
จ๊ะ
เออชื่ออะไร
ชื่อปีกเจ้าค่ะ
เอออีปริกมึงไปดูทีวะ
เจ้าค่ะ เดี๋ยวปีกไปดูให้นะเจ้าค่ะ
ไปอีหน้าม้าพาชีหรืออีหมูหมาหมูหมีที่ไหนมันมาเห่าอยู่
เจ้าค่ะหม่อมพ่อ ใครมาก็ไม่รู้
พ่อดูสีปีก
ใช่หม่อมแม่แก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูสิตายแล้วที่ชะโงกดูว้าตายแล้วมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เสียงเอะอะโวยวายเหมือนจะมีคนมา
เนี่ยมันไม่มีคน คนก็ไม่มีเจ้าค่ะตายตายไม่มีคนเลย
น่าจะไม่มีตายแล้วดูสงสัยจะหม่อมพ่อเจ้าขา
มีเมืองนี้
ไงวะอีปริก
ไม่เห็นมีเลยนะเจ้าขา
ไม่เห็นมีใครไอ้มันแปลกใจหรือเสียงมันหอนโวยโวยโวยนั่นมันใครกันวะวะ
เจ้าค่ะ ฉันนั่งนะสิเจ้าค่ะเดี๋ยวปีกออกไปดูใหม่นะเจ้าค่ะ
เอามันไปดูใหม่ทีวะ
เจ้าค่ะ
เอ อ ให้ได้แจ้งความนะมึง
ก็ดูสิ มาอยู่
ตายแล้ว
ตาเล็กตาน้อยกันนะ
เหนื่อย ไม่เห็นมีใครสักคน มองมาทางซ้ายก็ไม่มีว้ายตายแล้ว
ว้าย
ว้าย
แม่แก้วอ้าว รู้ว่าไม่แก้วยีไม่ไหวใช่ไหมล่ะฮะ
เดี๋ยว อย่าว่าไป
เลยยีให้
อุ้ยไม่ไหวแล้วว้ายตายแล้ว
ว้ายไม่แก้วมานานยังเนี่ย
นะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่มาทางนี้หน่อย
จ๋า
อุ้ยตายแล้ว
ฮะ
อันนี้นายกเหล่ากาชาดใช่ไหมคะ
คือ
สวัสดีค่ะ
จะไม่ใช่
ขอลองเรียนหน่อยค่ะ
ปีกปีก
อ๋อปีกนึกว่า
ปีกเอง
อีปรีกนึกว่านายกเหล่ากาชาด
หืม
ขอลองเรียนหน่อยนะคะ
จะร้องเรียนเรื่องอะไร
งานกาชาดปีเนี้ย จัดดีทุกอย่างเลย
เอาแล้วทำไมอ่ะ
ไม่ดีอยู่อย่างเดียว
อะไรไม่ดี
กูหลง ปีที่แล้ว
เขาไม่ได้เรียกว่าเราหลงเขาเรียกเราโง่
เอาเหรอ เอาเหรอ
พูดกับชาวบ้านนะคือเราโง่เอง
กะว่าปีนี้จะไม่หลงแล้วนะคะแม่ปีที่แล้วนู่นหลงไปนู่นสภากาชาดเขาก็ลงประตูหนึ่งดีๆนี่แหละ
ทำไม ไม่เป็นไรเดินสำรวจดู
เออปีนี้หลงไหมหลง
เราเดินสำรวจ หลง
กูก็จะหลงกันทุกปี
หม่อมแม่แก้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ว้ายก็มาเพื่อเห็นนี่ละเจ้าค่ะ
ไว้รอตรงนี้ก่อน รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปทูลก่อนหืม
อ่าตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พระปิ่นทองมาหรือยัง
อ้าวหืมอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้
เออเออ
มาแล้ว
เอ้ามาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ว้ายตายแล้วหัว
เออว่าเฮ้ยอีกำนันมึงออกไปสมนมนานน่ะ
เจ้าขา
เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างวะ
หม่อมพ่อ
เออว่ายังไงวะ
หม่อมแม่แก้วมาแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ
หม่อมแม่แก้วมาอีมาแล้วอีมาแล้ว
มึงไปบอกอีพ่อแก้วไหมพวกพวกกูไม่อยู่
บอกไม่อยู่เลยเจ้าค่ะ
กูไม่อยู่
ไปพูดเลยนะเจ้าค่ะ
ไปพูดเลยพวกกูไม่อยู่
นี่แม่แก้ว
ว่ายังไงจ๊ะ
หม่อมพ่อเท้าคงคาราช
มามาพาที
บอกว่าเขาไม่อยู่
อ๋อท้าวมงคลราช
เอามันมาทำไม
ให้มาบอกแม่แก้วว่าท้าวมงคลราชไม่อยู่ขอบใจไปละค่ะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่
เออเอยว่านั่งลงตรงพักพระผู้บดี
แม่แก้วมา
ว่านั่งลงตรงพักพระผู้บดี ว่าทำทีสมัยชายตา
นี่ไหน
ตายแล้ว
ก็ไปบอกแล้วว่าพระองค์สั่งบอกว่าไม่อยู่
ตายแล้วทอง
นี่นี่นี่
ชื่อเขามีดีให้เรียก
อะไร
มึงเรียกสั้นๆ
ไปไกลๆ
บ้าเปล่า
ลูกกูไม่ใช่พระสังฆจายมีมาลูกกับทองเกิงเลย
ว้ายบอกแม่เจ้าขา
ว่าไงลูกแม่แก้ว
บอกแม่ได้ผัวใหม่แล้วเจ้าคะ
ผัวหมายถึงผัวแม่ผัวแม่มึงนี่แหละ
ฮะ
กูเป็นผัวมาสมนมนานแล้ว
เอาเหรอเจ้าคะที่จำได้หน้าไม่ใช่อย่างนี้นะเจ้าคะ
อันนั้นเขาไปรับงานเป็นนายพิธีบ้าพูดมาก
ว้ายตาย
กูมาคอยสถานที่
แม่แก้วทุกวันเนี้ยอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป
เจ้าขา
ทุกวันเนี้ยแม่ก็หวานอมขมเอาอยู่เนี่ยเหรอลูก
อืม
ผมกลืนเจ้าค่ะดีแล้ว
ก็เกินลูกเออ
ตายแล้ว หม่อมแม่ หม่อมแม่ไม่ตรวจ DNA บ้างเหรอเจ้าคะ
ทำไมเหรอลูก
มองหน้าไม่น่าจะน่าเป็นพ่อลูกกันหยิบผิดมาหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่ผิดหรอกลูก พ่อเขาไปทำศัลยกรรมไงลูก
อ๋อ อย่างนี้
เอ่อทำ
เมื่อ
นี่เอง
แล้วมัน
ก่อนนะหน้าตาดีเกินไป
ใช่
เห็นว่าผู้หญิงมาติดเยอะ ก็เลยทำให้จังไรซะขนาดนี้
แล้วก็เกินโควต้าเงินด้วยลูกก็เลยได้ได้
อ๋อ
เพราะแม่เขาขี้หึง
ตามที่คิดเลย
แม่เขาขี้หึง
เออนี่แม่แก้วลูกหายหน้าหายตาไปไหนมาแล้วลูก
เจ้าขา ไปทำลูกมาเจ้าค่ะ
เอ้า ฟังคำสัญญาที่เขาให้ไว้ใช่ไหมลูก
ใช่เจ้าค่ะเมื่อคราวครั้งก่อนนั้นพระปิ่นทองบอกให้แก้วบอกว่า จะต้องมีลูกแล้วจะแต่งตั้งแม่แก้วเนี่ยเป็นเอกอัครพระมเหสี
นั่นนั่นไงนั่นไง
จริงหรือเปล่าลูก
พระองค์ทรงตรัสไว้กับปิ่นทองหม่อมฉันจำได้นะเพคะ
จำว่ายังไง
ว่าถ้าแม่แก้วอ่ะ มีลูกกับพระปิ่นทองอ่ะก็จะได้อภิเษกสมรสแต่ถ้าไม่มีก็จะประหารชีวิต นี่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 เห็นไหมนี่
ไหน
นี่
มึงไปเอาลูกใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนที่เจ้าค่ะ
ใช่ลูกมันจริงหรือเปล่า
จริงเจ้าค่ะเออเออเฮ
ดูเจ้าพิมพ์สะพายก็ไม่เห็นคล้ายกันเลย
้ยว่านบนิ้วทุนพลางหนอว่าทันใด
นะ แม่แก้วก็ยังมีสัมมาคารวะเออ
ว่าข้าตั้งใจทำลูก เอาไว้คอยท่า
ทำหน้าดีๆที่ลูกปิ่นทอง
ช่าง ว่าข้าตั้งใจทำลูกอันหนอว่าคอยท่า ช่างละไม้ใครพอจะหนอว่าพิมพ์ดี ช่างละไม้ใครพอจะหนอว่าพิมพ์ดีพอผู้มีโปรดตาหรือชั้นใด เหมือนไหมเจ้าคะ
อุ้ยหน้าตายิ้มแย้มโอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะก่อนไลก่อนลาก่อนเดียวกัน
จ้า
จะบอกมึงร้องผิดใช่ไหม
อย่าไปบอกเขาสิ ผู้ชมเขาอุตส่าห์ไม่รู้ นี่เขาเจ้าค่ะนี่เจ้าค่ะ
เอ้ยดีแล้วลูก โอ้โถ
เอ้ยฟังเอ่ยฟังว่าพัสดาโมทาหาน้อยไหม
ใช่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใจเย็นๆปิ่นทอง
นั่นมันลูกของใคร เฮ้ย กูไม่รู้ นั่นมันลูกของใคร กูไม่รู้ มึงอย่ามาขี้ตูกลางนา ไปออกไปแหมออกไป
อ่า
มันเป็นยังไง
พระปิ่นทองเจ้าขาเสด็จพ่อเสด็จแม่ฟังนะเจ้าค่ะแก้วนี่จะเล่าเรื่องจริงให้ฟัง
เออ
เมื่อข่าวครั้งก่อนนั้น เมื่อเวลาที่ฝนตกแผ่มแผ่ม
มีที่ไหนผมแพม
ก็ฝนตกแผ่มแผ่มเจ้าค่ะ
พำพำ
แผ่มแผ่ม
พำพำ
พำพำ
เออแพมแพมก็แพมแพม
เอาพำก็พำเมื่อครั้ง
มึงเล่าไปฝนตกแพงๆมันเป็นไง มึงอะไรกับลูกกู
แล้ววันนั้นมันเป็นวันจันทร์เจ้าค่ะ
เออแล้วไง
เดือนเจ็ดเจ้าค่ะ
เป็นไง
ปีจอเจ้าค่ะ
หมาล่อกัน
เดี๋ยว ไม่ใช่เจ้าค่ะ
อะไรอะไรเล่า
ณกระท่อมกลางป่ามีหญิงสาวหน้าตาสะสวยชื่อว่าแก้วหน้าม้า
นี่มึงดูแหยมยโสธรแน่เลย
ทำไมล่ะ
ที่ไม่ได้ในการกระท่อมแล้วดูคังคกเอากันอ่ะ
โอ๊ยก็อีเรื่องนั้นนั่นแหละ
เอาเลยแม่แก้วลูกเอ้ยเล่าเลยลูก
พระปิ่นทองนั่นแหละเห็นแล้วก็ได้ลูกเจ้าค่ะ
เป็นไง
ได้กับแก้วหน้าม้าแล้วก็มีลูกออกมาเจ้าค่ะ
จริงเหรือพ่อปิ่นทองลูกพ่อ
พูดจาส่งเดชเสร็จพ่อ ใครดับไฟเอาผ้าคลุมหน้าก็กระหม่อมยังไม่สนใจเลยพี่เจ้าค่ะ
เออ
อุ้ยลูกก็พูดเนาะ
ลูกกูบอกไม่เป็นความจริง มึงจะมาตูลูกกูเป็นพ่อลูกมึง
ฟังแล้วขยักขยงรูหู
อุ้ยตายแล้วพระบิดาเจ้าขาหน้าพระบิดากับหน้าหนูมันก็คือกันแล้วเจ้าค่ะ
ทำไม ว่ากันมา
เหมือนไหมเราจะฟ้า
ไม่จริงไม่จริง อันเนี้ยไปตู่ลูกใครมาก็ได้ พ่อไม่เชื่อมันหรอก
ไม่ใช่หรอกแม่แก้วว่าไปลูกว่าไป
อ่ะ โอ้ยเหนื่อยเจ้าค่ะ เออเออเฮ้ยว่าคำเป็นขี้ตูว่ากลางกาบัดนั้นนางแก้วหนอว่าปรีเปมว่าแสนสุดเกษมหนอว่าหันสา วางลูกลงพันเชื่อหนอว่าทันใด วางลูกลงพันเชื่อหนอว่าทันใด ว่าคันไหลไปมองสองธิดานี่มานี่นี่นี่
ช้าช้า
อย่าทิ้งเด็กนะพวกมึงนะ
ลูกมาลูก
น้อยแม่ รู้ใช่ไหมฉันเป็นใคร
มึงดู
นี่แม่เอ๋ยเมียใหม่พระปิ่นทองเหรอจ๊ะ อ่าไม่ได้ไม่ได้นัด ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสร้อยสุวรรณเพคะ
ว้ายตายแล้ว คนอะไรมาชื่ออีสร้อยสองอัน
สร้อยสุวรรณเพคะ
อ๋อสร้อยสุวรรณแม่สร้อยสุวรรณนะ แล้วแม่นี่ล่ะจ๊ะหน้าตาไม่ค่อยคุ้น
จันทรเพคะ
ว้ายตาย ชื่ออะไรชื่อจันสองท่อน
จันทรเพคะ
อ๋อจันทรอืมแม่สาวสวยสองคนแม่มาจากเมืองอะไรจ๊ะมิถิลาเอ้ยไม่ใช่ โลมวิถีใช่ไหมจ๊ะเวลามาเนี่ย เข้ามาในเมืองมิถิลาเนี่ย มายังไงจ๊ะ
แบบนี้
อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ว้ายตายแล้ว
อีแก้วอีแก้ว
ไม่ทันกิน
กูจะบอกให้
อะไร
สองนางนี้เขาไม่ได้มาจากโรงวิถี
มาจากไหนอะ
สองนางนี้เขามาจากเมืองลงมาจากอีเซอร์ เป็นเมืองยักษ์
เอาเหรอ
พ่อเขาชื่อท้าวพานุมาตร
เอาเหรอ
อิสเลตเต็ดไม่จำมาลิจะเล่นเสือกไม่จำ
เนี่ย
โอ้ยนะประวัติศาสตร์
เนี่ยอีโลวิถีอีโลวิถีนี่มันเมืองไหนเนี่ย
โรงวิถีเมืองของเมียเขาที่จะไปแต่งงาน
ทัศ ทัศมาลี
อ๋อทัศมาลีขอโทษ
อาต
เออ
ค่ะขอโทษค่ะมาพ่อแม่ขาผิดเมืองเจ้าค่ะ
มาลี อีนี่โยงเมืองมั่ว
เอาที่เดินยังไง โอ้ยไม่ทันใจเลย มานี่ เดี๋ยวแม่จะสอน อ่านะ หนูเดินเนี่ยมันต้องมีกี่ริยา ไปลูก ไป เออ ไปโอ้ยแต่ละ
ตาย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 แล้วตาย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 แล้ว
เออ
ลูกดูที่มันมันพามาเล่นให้โอ๊ย
เดี๋ยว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 ระวังคุณเท้า คุณเท้า คุณเท้า
อะไร
น้องสานี่นี่นี่อย่าไปอย่าไปฟังมัน
พานี่ ไม่พาเขามัวตัวตัวเหลงหมดลูกดูนี่แก้วมันพาไป
ไปฟังมาได้ยังไง กิริยาแบบนี้ไม่น่ารักเลยจ้านั่งเลยจ้านั่ง
มึงนี่เนี่ยมึงเนี่ยพาเถอะ
อะไรแล้วเจ้า
หม่อมพ่อ
พ่อพาแล้วพะ
หม่อมพ่ออีฉันเป็นอะไรเจ้าคะเหมือนมีใครสิง
เขาอยู่กันในรั้วในวังมึงนี่พาเขาเสียคน
ไปยุ่งกับพาเมียกูทำไม
เฮ้ยตายแล้วไม่แก้แก้วอย่าทำแบบนี้นะ
แหม อีอีเห็บตดนี่
นี่ แม่นางสองคน
พ่อเครื่องใจลูก
นี่ใจเย็นๆทั้งสองคน
นี่ มาถึงเมือง
มาสนมหน้าตาย
เลย
เนี้ย
เราเสียจริต
ไหว้พ่อผัวแม่ผัวหรือยัง
เบาๆลงบ้างดูไอ้แก้วมันไปก่อน
อ๋อไหว้แล้วเหรอ
พาพี่ไม่ชอบมันจริง ๆเลยนะ
ไหว้ยังไงวะ โอ้ยตายตายไม่ทำไม่ทันกิน มา เดี๋ยวแม่แก้วจะสอนนะจ๊ะ ว่าอย่างนี้นะคะ
ไหว้หน้าไหว้หลังไหว้อีฉันเป็นอะไรนี่เจ้าคะอีฉันเป็นอะไรเจ้าคะหม่อมพ่ออีฉันเป็นอะไรนี่เจ้าคะ
เสด็จพ่อ
อุ้ยอุ้ยขอ
เร็วเร็วเร็ว
ขอโทษ ลืมบีลืมบี
แก โอ้โหไอ้ก้า ไอ้ไอ้ชิบหาย
ขอโทษขอโทษ
เป็นยังไงบ้างพระเจ้าค่ะ
ไอ้ต้นไส้ใหญ่กูคอนเลย
เอาละเอาละเสด็จพี่ อยู่เฉยๆบ้างเถอะไหนว่าไม่ชอบกันแล้วเดินตามกันเป็นแถวเชียว
ฮะ พี่เห็นแก่ความสนุกกันน้องเอ้ย
อืมตีอีแก้วไม่ต้องมองผิด
อ้าวแล้วไม่ตีพ่อละลูก
ใครของขอประทานโทษพระเจ้าค่ะ
อีแก้วมาพาชักไปให้เรือเสีย
แม่แก้ว ลูกก็เห็น
เจ้าขา
ลูกก็เห็นใช่ไหมลูกว่าพ่อปิ่นทองกับเสด็จพ่อเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยากให้เจ้าเข้ามาตรงนี้เลย แม่แก้ว แม่ว่าจะออกไปก่อนดีไหมลูก
ไม่ได้นะเจ้าคะ แก้วนะอุตส่าห์เอาลูกมาให้ พยานก็มีเป็นธรรมลงค์กับผ้าของพระปิ่นทองเฮ้ยไอแดงลูกเอ้ย
จริงนะเจ้าค่ะ
ชีวิตเองเนี่ย มันน่าสงสาร มีพ่อ พ่อมันก็ไม่รับผิดชอบ มีปู่
กูไม่ได้เป็นผัวมึงบ้าเปล่า
อ้าว ก็เราเคยได้กันไงคะ
ใครไปได้กับมึง
ฮะ
ใครไปได้กับมึง
ก็วันนั้นไงคะ
วันไหน
วันที่ได้กับพ่อด้วยอะค่ะ
เอายังไงแล้วเสด็จพี่
ตายแล้วยังไงหม่อมพ่อจะหายังไงเนี่ยหม่อมพ่อต้องเคลียร์มาเลยหม่อมพ่อได้กับใครเนี่ย
เฮ้ยอีบ้า เออ
เฮ้ยตายแล้ว
เอ้ยเมียกูขี้หึงอีห่ามึงเคลียร์เลย
หม่อมพ่อ
มึงเคลียร์เลยกูกูอยากจะกัน
หม่อมพ่อเคลียร์มาเดี๋ยวนี้หม่อมพ่อไปยุ่งกับเขาได้ยังไง
เออ
สรุป
แล้วมึงก็พอทนแต่อีนาเมียนี่ค่ะ
ว้ายตายแล้วเดี๋ยวเขารู้หมดเจ้าค่ะ
เอา
ดูสิ ไม่มีใครเอ็นดูหนูเลยไอ้แดงลูกเออดูสิน่ารักน่าเอ็นดูออกอย่างเงี้ยนะเอ้ยยิ้มนมแล้วลูกอะ
ว้ายตาย
ฮะ
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรไม่แก้ว
เอ้า หิวนม
นมต้องกินข้างบน
ไอแดงหิวนม
นี่มันเป็นม้า
เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมเจ้าขา
นมมันอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวแก้วนะนะเจ้าคะจะออกอุบายทิ้งลูกเอาไว้นะที่โรงพระราชพิธีแห่งนี้นะคะ แล้วดูสิว่า พระเจ้าปู่พระเจ้าย่ากับพระเจ้าพ่อของไอ้แดงเนี่ย
ท้องพระโรง ท้องพระโรง
อะไรนะ
โรงราชพิธี มึงไปทุบสอนเหรอ ท้องพระโรง
เดี๋ยวเราออกผมมาดไง
เออ
บอกแล้ว
เล่น
ขึ้นทรง
บอกแล้วให้หาตะโผเล่นงานบ่อยๆ ปีชาติหนึ่งเล่นครั้งก็อย่างนี้แล้วเจ้าค่ะมันไม่ลื่นบทเบิดลืมหมด เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้นะเจ้าค่ะ เออเออเฮ้ยว่านางแก้วยิ้มละไมอยู่ในท่าว่าทำเฉยเลยชาถ้าชาไม่แกงทำเป็นไม่รู้หนอว่าไม่เห็น ว่าแกงทำไม่รู้หนอว่าไม่เห็น ออกไปกระโดดโลเต้น เออเอยเร็วไวชัดชา ไปแล้วนะเจ้าค่ะไอแดงเอ้ย
ยอละลินลีบลีลาบายพักตักผ้ารีบไป
ลีลา ไปพักตักผ้า รีบไปชาติชา
เอ่ย ไหน แม่นมมาทางนี้สิ
ว้าว้าว้า
มานี่
อะไรนะ
พ่อเด็กร้องเจ้าค่ะ
เอามานี่
โอ้มันดูแลสิ
ตายแล้ว
เอามา
นมนมมันเด็กมันหิวนมหรือเปล่าอ่าอุ้ย
ส่งมา
เจ้าค่ะ
ปิ่นทอง ลูกลองดูเด็กคนนี้สิลูก
เจ้าค่ะ
เนี่ย รูปร่างหน้าตาละไม้ปิ่นทองไม่มีผิดเลยนะลูก แถมยังมีอะนั่นอะไรนั่นน่ะแหวนเหรอ นี่ลูกดูลูกอุ้มเด็กคนนี้หน่อยสิลูก เออ
แต่จริงแล้วท่านยายไอ้แก้วหน้าม้าพาคืนมันไปขโมยลูกใครมาให้พระปิ่นทองลูกเราหรือเปล่า
นี่เด็ดพี่ดูนี่
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ เสด็จแม่เสด็จพ่อ
จ๋า
เออ ยังไงลูก
ลูกน่ะไม่เคยมีอะไรกับอีแก้วนะพระเจ้าค่ะ แต่เด็กคนเนี้ยไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของอีแก้วแน่ๆพระเจ้าค่ะ
พ่อก็ว่างั้น
เพราะว่า จะเล่าความจริงเลย
ยังไง
อะไรแล้วลูก
เป็นยังไงความจริงนะลูก
ก็เสด็จพ่อเสด็จแม่ให้ก็กระหม่อมไปแต่งงาน
เออใช่
อ่า
ที่โรงวิถีทีนี้ว่าไปกลางทางน่ะ
เออ
เรือมันก็ต้องพัก เรือมันก็ต้องพักเจ้ากระหม่อมก็เลยทอดสมอ
อ่า จ้า เออ
บังเอิญไปเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามณีรัตนา
อ๋อ
ก็คุยกันไปคุยกันมาก็เลยได้เสียกันพระเจ้าค่ะ
เหรอแล้วอย่างไรล่ะลูก
แล้วก็ ตอนที่เก้ากระหม่อมจะจากมามณีรัตนานะท้องได้สองเดือน
โอ
ก็กลัว้ว่านางน่ะ ลูกจะกลับมาไม่ทัน ก็เลยให้กำพลภูษากับธรรมรงค์ไว้ แสดงว่าอีแก้วน่ะ มันต้องไปลักลอบลูกของมณีรัตนามาแน่พระเจ้าค่ะ
แสดงว่าของสองสินเนี่ย แหวนกับผ้ากำพลเนี่ยเจ้าให้กับหญิงชาวป่าคนนั้นใช่ไหมลูก
เสด็จแม่ก็พ่านะเสด็จแม่
แล้วมันมาอยู่ได้ยังไงล่ะลูก
ก็แสดงว่าอีแก้วน่ะไปรักเด็กคนนี้มา คนนี้ต้องเป็นหลานเสด็จแม่ เป็นหลานของเสด็จพ่อ
พ่อ
เป็นลูกเก้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะอ้าวเสด็จพ่อแหวนเนี่ยเสด็จพ่อเป็นคนประทานให้เก้ากระหม่อม
พ่อ เดี๋ยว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  พ่อจำได้
เด็ดพี่
พระธรรมลงลงนี่พ่อให้ลูกเอง
พระกำพลภูษาของเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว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 
ว้าว้า ว้าว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว้าว้า
พระ
ว้า
เด็กพี่
เอ่อ พระทารกอยากจะเอาแอร์
เหรอ เอางี้เอางี้
เออ เอาไง
เวลาต้องกระชับลูก เดี๋ยวเราจะเล่นไม่จบเรื่องแม่นงจ๋าช่วยพาเหล่านางกำนันเอาเอาหลานฉันคนนี้ใครรับไม่รับช่างแต่ฉันจะรับ
ว้า
เอาไปขัดสีชวีวัน
เจ้าค่ะ
ให้อิ่มหนำสำราญอาบน้ำ
อาบน้ำอาบท่า
ได้ได้เจ้าค่ะได้
อาบท่าไปเอามาลูกไป
ได้เจ้าค่ะ
มาเร็ว นี่มาช่วยกันเร็ว มามาช่วยกัน
เดี๋ยวไปเอาของอาบน้ำกันนะเจ้าค่ะ
ลูกของแม่แก้วมณี
เร็วๆอย่าช้า อีนี่เร็วๆเร็วๆพวกเรานี่อย่าช้านะอุ๊ยตายแล้วเดี๋ยว
ลูกของพระพี่รัตนาพระเจ้าค่ะ
ลูกของมณีรัตนา
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเอ
ลูกของเก้ากระหม่อม
ว้า
ลูกของ
ว้าว้าว้าใจเย็นใจเย็นว้า
อุ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเล่นเองร้องเองเลยค่าตัวห้าร้อยเนี่ยนะ
เจ้าข้าไม่เป็นไรเจ้าข้า
นะรับเชิญนะฮะเอาเลยลูก
มาเร็วมามาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอาบน้ำอาบน้ำก่อน
มาเลยเจ้าค่ะ อ่า
เตรียมน้ำยังเตรียมน้ำยังเร็วอาบน้ำมาเร็ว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 ว้ายหลองใหญ่เลยว้าว้าว้า
เตรียมเลยเจ้าค่ะ อย่าเจ้าอย่าร้องนะเจ้าค่ะ อย่าร้อง อย่าร้องเจ้าค่ะ
เออเออ
อย่าร้องนะเจ้าค่ะ
พอแล้วพอแล้วเด็กเปียกเด็กเปียกเออไปปากไปนี่
เตรียมเลยเจ้าค่ะ ปะแป้งนะเจ้าค่ะ
เร็ว
ได้เจ้าค่ะ
แป้งปะเร็วว้าว้าว้าเร็วเด็กมันชอบชอบชอบเดี๋ยว
ดูสิ
เออ
ข่าวจำมั่มเลยเจ้าค่ะ
เออ
เดี๋ยว
เป็นไง
เอา
เดี๋ยว
อีแม่นม
พองเจ้าขา
เป็นไงผุดผ่องดีไหม่ว่าหลานกู
ไม่ได้เจ้าค่ะ คืออีพวก มันเอาแป้งเย็นมาเจ้าค่ะ
แล้วยังไงล่ะโห
อ้าว
เสร็จแล้ว เร็วๆเสร็จแล้ว ส่งให้หม่อมแม่
อะไรเจ้าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งให้หม่อมแม่
มามา
เรียบร้อยหรือยังว่าหลานกูน่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเร็วๆเจ้าค่ะ
เออ เอามาดูเอามาดู
เวลาเราน้อยเจ้าค่ะเวลาเราน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลิกแล้วเราไปเล่นต่อ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงถึงเหมือนชิมเพนซีเนี่ย
นี่อุ้ย
ปากแป้งให้เด็กจะกระเด็นเจ้า
ด่าตัวเองสะท้อนเขา
สีสูงไปหมดเจ้าค่ะ
เอาละพระปิ่นทองอุ้ย
ยังไงพระนันทา
พระเจ้าค่ะ
น่ารักจังเลย ดูสิหลานฉันอุ้
อู้หลานปู่หลานปู่
ว้า
ย
ว้าว้าร้องไม่หยุดเลยนะเจ้าค่ะ
เหรอ
ว้า
โอ้เดี๋ยว
ว้า
เดี๋ยวยายจะเดี๋ยวย่าจะกล่อมนะลูกนะ
เอาอะไรเหมือนเด็กจะแสบเจ้าค่ะแป้งเย็นว้า
ลักษณะอย่างเงี้ยมานี่มานี่
ว้า ว้า
ต้องกล่อมด้วยแล้วมาเลย
ว้า ว้า
อะไรกันล่ะนะฮะมาทางนี้
พวกเอง
อีนี่ห่วงกิน
ไปช่วยกล่อมหลานข้าหน่อย คงจะง่วงนอนเอาเจ้าพระอุ่นใส่
ว้า ว้าเร็วๆ
เรานัด
เปล
ช่วยกันช่วยกัน
แล้วเฮกล่อมให้ดีเอาพระโอรสขึ้นอู
เรานัดกันว่าเราจะมีช้ากันเร็ว แต่ตอนนี้คง
แหว
น้ำตาไหล
แหวแสบแสบแล้วเจ้าข้าเด็กมันแสบตาแหวแหว
เอา เอาโอ้หลานย่านะ
แหว
หลานย่านะอ่ะอ่ะเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวย่าจะกล่อมให้ฟังนะ
แหว แหว
ลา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 คนคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
มีงานให้ทำไหมคะเออ
มีงานให้ทำไหมคะ
ปริญญาไม่มี
ปริญญาไม่มี
แต่มี
มีอะไรเจ้าขา
หม่อมแม่เจ้าขา
พูดมาเลยเจ้าขา
ออกไม่ได้เจ้าค่ะต้องเซ็นเซอร์มันใหญ่โต
ไม่ต้องเซ็นเซอร์กรลีมีทางไป
เดี๋ยวถ้าหม่อมแม่ออกเต็มเสียงเต็มกล้องเลยนะเจ้าค่ะ
ไม่อะปริญญาไม่มี
ปริญญาไม่มี
แต่มีดีนะคะ แต่มีดีนะคะลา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 เฮ้เฮ้อยากไปทะเลกินปูทะเล
แต่มีดีนะ
อยากไปทะเลกินปูทะเล
หม่อมแม่ หม่อมพ่อเป็นใช่ไหม
อืม
เป็นใช่ไหมเหมือนอาการออกอะ
LGBTQ คุณได้สามีเป็นโรคนี้ไปแล้วเด็กพี่เพคะ
หม่อมพ่อ
นี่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 พอแล้วเพคะอืม
อุ้ยเผลอตัวแล้วนึกว่าเล่นเป็นตัวนาง
เฮ้นี่นี่นี่
เพราะน้องนางกล่อมจะทำพี่เคลิ้มกล่อมเพลงอะไรล่ะน้อง
เพคะ นี่ อ๋อก็ว่าไปเรื่อยๆ นี่นี่นี่ดูสิอ้วนจำม่ำไม่ลูกใครก็ไม่รู้เนาะ
มีเสียงมีเสียง
ว้า
โอ้ขอพี่ดูบ้างขอพี่ดูบ้าง
ว้า หนูแสบตา ว้า ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่เช็ดให้นะลูก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
น้ำตาไหล ว้า ว้า
เป็นไงเด็กพี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ถ้ามึงไม่หยุดร้องปู่จะเอาบอระเพ็ดยัดปาก
โอ้ยเห็นไหมอาบน้ำหมดจดร้องเพลงให้ฟังก็ยิ้มพริ้วเลย
ตา เตะตาบ้องแมว
เออ
ผมผมผ้าขาวเป็นผ้าดิบด้วยนะเนี่ย
จ้า
เออเหมือน
ยังไม่ได้มัดสายสิญจน์เท่านั้นแหละจ้ะ
เหมือนเพิ่งคลอดคลอดมาจากปอเต็กตึงยังไงก็ไม่รู้
จ้าเดี๋ยวพี่ดูซิดูซิเป็นไงเด็กเขาเป็นไง
เอ อ ลูกใครหนอ
โอ้ย
พ่อช่างทำ
อย่างว่า
ขาวเป็นนวล
ใช่เลยเพคะ
อ้วนจำมั่ม
อุ้ยลูกใครหนอ
ลูกไข่หนอ พ่อช่างทำ
อุ้ย
ขาวเป็นนวล
อ่ะ
อ้วนจำมั่ม
อ่ะลูกใครหนอ
ลูกไข่หนอ พ่อช่างทำ
ไปไม่ได้เลย
ขาวเป็นนวลอ้วนจำมั่ม
อ้าวลูกใครหนอ
ลูกไข่หนอ พ่อช่างทำขาวเป็นนวลอ้วนจำมั่มเอ้าลูกไข่หนอ พ่อช่างทำขาวเป็นนวลอ้วนจำมั่มลูกไข่หนอ พ่อช่างทำขาวเป็นนวลอ้วนจำเอาไว้
ว้าย
น้องน้องนางพี่ลืมตัว พี่ลืมตัว
เด็กพี่ ยอมเด็กไปที่ได้
เด็กเอ้ยเด็กไปไหน เด็กไปไหนแล้ว เด็กไปไหนแล้ว
แหม ดูสิพออีแก้วมาอยู่แล้วก็รักลูกอีแก้ว หม่อมพี่เจ้าขา รักเราใช่ไหมเจ้าคะ
รักสิจ๊ะรักทั้งสองคนเลยจ้า
เออเฮ้ยบัดนั้นนางแก้วเชื่อหนอว่าหันตา ว่าอุ้มกุมาลากันหนอว่าใกล้ไกลว่ากุมาลานี้หนอว่าน่ารัก พระองค์ทรงศักดิ์รักหรือว่าฉันใด ช่างละไม้ขายพอฉันหนอพระพิมพ์ดี ช่างละไม้ขายพอฉันหนอว่าพิมพ์ดี กว่าผู้มีโปรดปรานหรือฉันใด
อุ้ยปิ่นทอง
ไอ้เบิร์ด
ก่อนบ้างสิลูก
หัวเราะดังเลยนะ
เอิงเออเอิงเออเอิงเอยผู้มีเครื่องขัด อัจฉาใส
ใจเย็นๆปิ่นทอง
ชี้นิ้ว
นี่ต่อหน้านางกำนันนะ
กิ้วกาด
เหล่าคุณนางทำอะไรเกรงใจพ่อกับแม่ด้วยลูก
ตวาดไป หัวมึงอยู่ไหน อีกาลี
กูไม่ใช่ผัวมึง กูไม่ได้มึงเมื่อไหร่พูดดีๆ
ล้อเล่นเจ้าค่ะ
หาเป็นเมียกู
เที่ยวทำตอแหลกระแตเป็น
เออ
อุ้มลูกเที่ยวเล่นทำบัตรสี
บทบท
นี่ถ้าจะไป
บทบทอยู่ไหนบท
ไม่ต้อง
บทอยู่ไหน
กูจำได้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ตอบตอบมาเลยไหมตอบมาเลยไหมลูก
อุ้มลูกเที่ยวเล่นทำเช่นนี้ เขาปราณีกลับมาว่า หน้าไม่อาย ใส่หัว มึงไป เสียให้พ้น เริ่มกวงแล้วเนี่ย
ใส่แล้วเจ้าค่ะ
ใส่หัวไปไม่ใช่ใส่หัวเข้า
ใส่หัวมึงไป เสียให้พ้นจองห้องห้องคน ไม่รู้หาย แม้อับปีเวียงวัง ไอเวียงวัง อีหลังลายคบชายนู่นนี่ ไม่มีตัวเอ่ย
อ๋อ อ๋อ
สงสารแม่แก้วบ้างเถอะลูก
ทองจะว่าอย่างนั้นได้ไงแล้วเจ้าคะอ่าเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวมันเงียบ
อีแก้ว
อะไร ฉ่อยต่อสิเจ้าค่ะ
ถอยอะไร
หาไม่เอาแล้วเหรอ
มึงไปเลย
เอาอย่างนั้นก็ได้เจ้าค่ะ สรุปเลยนะเจ้าค่ะ
มึงไปซะเลย ออกจากเวียงวังกูไป
สรุปว่าในนี้ไม่มีใครรักลูกอีแก้วเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ไม่มี มึงเอาลูกใครมาก็ไม่รู้ ใครจะไปรู้ว่ามึงไปเอามาจากไหน
ลูกแก้วเลยเจ้าค่ะ
ลูกมึงมึงไปเอาลูกใครเข้ามาก็ไม่รู้ พวกกูไม่รับเว้ย
รับหรือไม่รับเจ้าค่ะ
ไม่รับ รับลูกกูไม่รับแม่
อุ้ยตายแล้ว
ว้ายว้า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 
นี่นอกจากเป็น อันเนี้ยเป็นความชราของอายุมันเองแล้วล่ะ ไม่เกี่ยวแล้วเสือกเซอร์ไปเหยียบนางกำนันเองเนี่ย
โอ้ยแล้วมึงก็มานั่งอยู่ตรงนี้เนาะเขาก็ยิ่งย่ำยีหัวใจกูเอากูแก่มึงแหละอะไรมึงแหละ กูเพิ่งอะเป็นฟ้าฟ้า
เอ๊ะมึงถ่ายทอดให้เด็กได้แล้ว ตัวเนี้ย
กูจะเล่นไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยเล่นเองกูว่ามึงไม่ไหวแล้วต่อไปอะปีหน้า
ไปเลยกลับเข้าเมืองเลยข้างหลังเขาไล่แล้ว
เออกูก็ไม่อยู่อยากอยู่อยู่หน้ามึงนักหรอก
โอ้ยแต่แล้วจะมาง้อนะเสด็จพ่อ
เอาอย่างนี้
เออกูไม่ง้อมึง
เมื่อปิ่นทองเจ้าไม่รับก็ไม่เป็นไร
ข้าก็หม่อมไม่รับพระเจ้าค่ะ
ย่ารับเอง เอาเหอะแม่แก้ว วันนี้เขาไม่รับวันหน้าเขาพบความจริงเขาจะรับเอง
เจ้าค่ะ
ไปเด็กพี่ เดี๋ยวเราเข้าตำหนักในกันเถอะเพคะ ทุกวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ก็เสียเวลาพอสมควรแล้ว ใครจะรับเป็นลูกหรือไม่เป็นลูกหม่อมฉันไม่สนใจนะกำนันเก็บของเข้าห้องเพคะ
อ้าวนั่น ไปแล้ว ไปไปไหนกันเจ้าคะ ไปไหนกันเจ้าคะ
ออกไปอยู่โน่นเลยปลายนาโน่น
ทอง ไปด้วย
ไปไหนแก้วจะไปไหนเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวแก้วหันหน้าไปทางนู้นนะจ๊ะ
ไปทางไหนเจ้าคะ
แก้วหันหน้าไปทางนู้น
ทางนู้นทางไหน
ทางนู้นทางนู้น
ทางนู้น
น่าน่าน่าตรงนั้นนะ เดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามปุ๊บแก้วหันมาพี่จะประคองแก้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อ
แล้วพาเข้าตำหนักในเลย
หนึ่งถึงสามนะเจ้าคะ
จ้า
นับเจ้าค่ะ
นับนะจ๊ะ
จ้า
หนึ
หนึ่
ง่
ง
จ้าสองสาม
สองเจ้าค่ะว้ายอะไรดูสิไปกันหมด ก็บอกว่าหลังเลิกละครแล้วจะนัดไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ที่แท้เป็นชะนีนี่เอง แอบหนีอีแก้วไปกินก๋วยเตี๋ยว พบกันปีหน้างานกาชาดนะเจ้าค่ะ ใครรักแก้วตบมือให้แก้วหน่อยเจ้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ รอด้วยเจ้าค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับแก้วหน้าม้าของเราอีกรอบหนึ่งค่ะ